ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แบบตอนตก อืม ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนี้นะคะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง The Star ห้าถ้วย Strength นะคะ ไพ่เดท เหมือนจะเพิ่งโสด หรือยังฝังใจกับเรื่องเก่าๆ พยายามจะ move on ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาหน่อยนะคะ หรือมีคนเข้ามาติดเสน่ห์หลงเสน่ห์คุณในช่วงนี้นะ แต่คุณจะเลือกเขาไหมดูแล้ว เหมือนจะยังไม่พร้อมมากกว่าที่จะ เปิดใจ ถามว่าเปิดใจในลักษณะของการ move on จากคนเก่า เป็นเรื่องจำเป็นที่คุณจะต้องเดินออกมา แต่เรื่องของการเปิดใจคุณยังไม่ชัวร์นะคะ ยังฝังใจ กับเรื่องเก่า ยังไม่ได้เปิดใจหรอกเอาจริงๆอะ คนที่เข้ามาจะเป็นยังไง ห้าไม้เท้า สามดาบ The Sun ค่ะ Ace of Cups Knight เอ่อ King of Swords นะคะ ธาตุลม เอ่อ เขาเป็นยังไง คนนี้นะคะ เด่นเลยก็คือ ถ้าไม่นิสัยเด็กกว่าก็อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เหมือนกับว่า เขาอะ อยากที่จะรู้จัก กับคุณนะ อยากที่จะดึงคุณขึ้นมาจากความเศร้าที่คุณเจออยู่อะ The Sun เขาอยากเข้าไปเปลี่ยนชีวิตคุณ <coughs> เขาอยากให้คุณมีรอยยิ้ม ดีขึ้นในอาการดังกล่าวที่คุณเจอมาเหล่านี้นะคะ เนี่ยอยากที่จะเยียวยาที่ผ่านมานะคะ แต่เหมือนกับว่าจะต้องเจอกำแพงจากคุณหรือไม่ก็มันก็ไม่ง่ายอะการที่เขาจะเข้าไปหาคุณนะคะ เพราะคุณยังไม่ได้เปิดใจ มากพอสำหรับเขาคนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกยังไง Nine of Swords Hermit เนี่ยเขาเจอแต่กำแพงจากคุณอะแต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะที่เขาจะเข้าไปหาคุณ เขาจะแสดงความจริงใจให้คุณได้เห็นนะคะ สิบดาบ ก็มีท้อบ้าง มีมีเซ็งบ้าง มีเหนื่อยบ้าง มีอยากจะหยุดบ้าง แต่ก็ไม่หยุดนะคะ จะแสดงความจริงใจไปจนกว่าเธอจะรัก จะให้ไปจนกว่าเธอจะรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเพลงเพลงหนึ่งเนาะ อืม ต่อไปค่ะ คือคุณปิดกำแพงให้เขามากๆเลยเนี่ย นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา นิ่ง นะคะ Temperance สองเหรียญ คุณยังไม่แน่ใจอ่ะ คุณยังไม่แน่ใจกับคนนี้เลยนะคะ คุณยังไม่ชัวร์ อดีตของคุณหรือคนที่มีอิทธิพลกับคุณเนี่ยจะเป็นชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ เมษสิงห์ธนู มังกร เอ่อ กุม เมถุนตุลนะคะ หรือ มีนกรกฎพิจิกนะ อย่างใดอย่างหนึ่ง มันน่าจะเป็นสองคนน่ะ นะคะ เป็นคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่เพิ่งเลิกลากันไป มันก็เลยเป็นฟีลลิ่งที่คุณลังเลใจว่าคุณจะเอายังไงกับเขา คุณจะไปต่อหรือคุณจะยังไง แต่ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ ความรู้สึกยังไม่ได้ มีความคืบหน้ามากขึ้น ยังเป็นเส้นตรงสำหรับคนคนนี้ อาจจะต้องใช้เวลา จะเป็นยังไงต่อสำหรับคนโสด คนโสดจะเป็นยังไง เจ็ดถ้วย เริ่มเป็นเรื่องของความเป็นเพื่อนไปก่อน ยังไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรก็คือคุยได้นะคะ คุยได้ คุยได้เรื่อยๆ ยังเป็น ช้อยส์ สำหรับคุณอยู่ นะคะ หรือบางคนอาจจะเข้าไปชอบ เพราะว่า ไพ่สลับกันได้ใช่ไหม คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขายังมีบาดแผลเกี่ยวกับคนเก่าหรือเพิ่งเลิกลากับใครมาก็ได้ แล้วคุณก็เป็น ช้อยส์ ของเขา อืม นะคะ สิบเหรียญ สองไม้เท้า แฮงแมนในช่วงนี้นะคะ สิบห้าวันนี้ยังทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์ ต้องค่อยๆ ให้เรื่อยๆนะคะ อยู่อย่างสบายใจในลักษณะของความรู้สึกมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะคะ สบายใจกันทั้งสองฝ่าย แต่แค่มันมีเหมือนอะไรบางอย่าง เป็นเส้นบางๆกั้นอยู่เท่านั้นเองของความรู้สึกนะคะ จะให้ก็ยังให้ได้ไม่เต็มที่ อ่า ก็ยัง ยัง ยังเก็บไว้อย่างนี้แหละ เป็นลักษณะของ เพื่อนของมิตรภาพของความรู้สึกดีๆในลักษณะของความสัมพันธ์ก็ยังนิ่งอยู่นั่นเองนะคะ ไพ่ความรัก Children Chemistry จริงๆระหว่างคุณกับเขาว่ามันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันน่ะทั้งคู่นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นปัญหา เก่าๆ ปัญหาที่มันค้างคาที่เขาจะต้องจัดการเท่านั้นเองนะคะ หรือคุณจะต้องจัดการเท่านั้นเองปัญหา เรื่องบาดแผลในใจอะนะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่ กรุณามารับชมช่องที่กำลังจะล่มจมนะคะ ไงก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปนะ คนมีคู่นะ ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ แปดถ้วย แปดดาบ สี่ถ้วย ทำไม โอ้โห ไม่ค่อยโอเคเลยอะ ไม่อยากจะเปิดไพ่ออกมาแล้วมันแย่หรอกนะ ก็คือดูไปตามไพ่นะ แต่ช่วงนี้อะ ชาวตุลน่ะ ความรักอาจจะไม่เด่นนะคะ แล้วก็มีเรื่องเข้ามาค่อนข้างเยอะ ทำให้ เอ่อ มีปัญหากันด้วยนะคะ เขาไม่แคร์ ไม่สนใจ ไม่ค่อยให้ความใส่ใจกันจนกระทั่ง มันรู้สึกเหมือน เหมือนเลิกกันเลยอะ่ะ มันเป็นฟีลนั้นไพ่เดทขึ้นมานะคะ กำแพงการไม่ใส่ใจการไม่สนใจเป็น ฟีลที่ดิ่งมากๆ ใน ใน ในระดับ เบอร์แปด เบอร์เก้าเลยนะคะ คุณดูไพ่เอาเองแล้วกันนะ คุณดูภาพ บุคคลในไพ่เอาเองก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแปลแบบดราม่าอีกนะคะ มันค่อนข้างฟีลค่อนข้างแย่สำหรับคนมีคู่เลย คุณจะตัดสินใจคุณจะทำอะไรคุณก็ ยังกล้าๆกลัวๆอยากที่จะออกมานะ อยากจะจบหรืออยากอะไรสักอย่าง แต่มันก็เหมือนโดนกักโดนขังโดนกักเอาไว้ จะตัดสินใจก็ไม่สักทีนึง จะเอายังไงกันแน่ จะคุยจะอะไรก็นิ่งก็เฉยก็ไม่สนใจก็ไม่ให้ความสำคัญกันเลย จะเอายังไงก็พูดมาตรงๆก็ไม่พูด บางทีคุณอาจจะเลือกตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง ว่าโอเค เธอไม่ตัดสินใจ เธอไม่เคลียร์ เธอไม่ชัดเจน เดี๋ยวฉันชัดเจนเอง ฉันจะเดินออกมาเองนะคะ อืม ต่อไปค่ะ คนรักของคุณล่ะ เป็นยังไง เออ เขาทำตัวเหมือนเขาโสดเลยอะ เหมือนเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่มาก ทุกอย่างมันจบแบบ มันรวดเร็วมากๆนะคะ เขา เขาเหนื่อยๆ เขาเบื่อเบื่อความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เออ ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมไพ่ฝั่งของคุณเนี่ยเป็นลักษณะของ เหมือนแบบ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังจะจบหรือจบแล้วนะคะ แล้วฝั่งเขาเนี่ยทำตัวเหมือนโสด คือไม่สนใจในฝั่งคุณเลยนะคะ มุ่งไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า มองหาอะไรใหม่ๆ อย่างเดียวเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นฉับพลัน มากๆ ในฝั่งของเขา เขาอาจจะล้มหรือพังจุดเนี้ยเลยก็ได้ เนี่ยเขานิ่งมาก เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกสิ ความรู้สึกเขาเป็นยังไง Ace of Swords หกไม้เท้า อืม โอเค การจบนะคะ มันอาจจะถึงจุดจบแล้วปัญหาตรงนี้เหมือนจะแก้ได้ แต่สุดท้าย เอ่อ ต่างคนต่าง มันอาจจะถึงจุดนั้นแล้วอะ เออ รอบข้าง มันเป็นการเอาชนะ มันเป็นความนิ่ง ความเงียบนะคะ แล้วก็การไม่ใส่ใจ ไพ่ The World ไพ่จบหรือการเริ่มต้นใหม่ มองแล้วน่าจะเป็นลักษณะที่จะยุติในลักษณะของความสัมพันธ์ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นชาวตุลมีคู่แล้วจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้ แต่บอกไว้เลยว่าถ้าคุณเจอในฟีลลิ่งที่มันค่อนข้างนิ่งเงียบในช่วงนี้นะ คุณลองยื้อต่อไปก็ได้ อย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้ ถ้าคุณยังรักอยู่ ลองให้โอกาสดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ เดือนเนี้ย สิบห้า วันเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่โอกาสสูงที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เลยนะคะ ที่จะจบความสัมพันธ์ เขา เขาอยากก้าวไปข้างหน้า เขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ มันขั้นสุด แบบว่าน้ำเต็มแก้วแล้วอะนะ Love yourself first นะคะ คิดบวก โอเค มันคุ้มค่าที่จะรอ รอวันที่คุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าคุณจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆกับคนที่เห็นคุณค่าของคุณสักทีนะคะ เห็นคุณค่าในความรักของคุณ คุณจะต้อง ไม่ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหน คุณต้องให้ เอ่อ ให้เกียรติตัวคุณเองนะคะ และอย่าคิดว่า อย่ามองไปว่าความรักที่ไม่โอเคในครั้งนี้ มันจะไม่โอเคไปตลอดชีวิต หรือจะเจอคนไม่ดีอีก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณมองข้างหน้ามันยังมีความรักที่ดีสำหรับคุณอยู่นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการสวดมนต์ขอพรหรือทำบุญเกี่ยวกับความรักนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชมเนาะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบไม้เท้า สามดาบ โอ้โห มันเป็นฟีลเดียวกันเลยอะ ทำไมไม่รู้นะคะ อึดอัดเหนื่อย เหมือนแบกทุกอย่าง พยายามอยู่คนเดียวนะคะ จนท้ายที่สุดอะคุณเลือกที่จะเดินออกมาแล้วมันเจ็บใจไปหมด หรือเขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกอึดอัด ให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เสียใจ มีเกณฑ์การเลิกลาหรือยุติความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็ก้าวออกมานะคะ มองว่าเดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้คุยอีกนะคะ หลุดจากคนนี้คุณจะเจอคนใหม่อย่างรวดเร็วฉับพลันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คนคุยของคุณนะคะ เป็นยังไงสถานการณ์ อ่า เขาไม่ได้สนใจความ ความรักความสัมพันธ์มากพอเหมือนเขาอะมีใครอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาเข้ามาหาคุณ เฉพาะที่เขาเหงาหรือเขาโดดเดี่ยวหรือเขาแบบคิดถึงเขาก็มานะคะเพราะเป็นลักษณะของการมามาไปไปมามาหายหายนะคะคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วอะเนี่ย The Moon คือเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้เลยเพราะเขามีใครสักคนที่เขาจริงจังอยู่แล้วนั่นเองนะคะณตอนนี้หรือช่วงเวลานี้นั่นเองแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณเลยคุณอึดอัด คุณเสียใจเนี่ยความรักสามเศร้ารักซ้อนตัวเลือกต่างๆที่คุณว่ามันไม่ไม่ใช่อะไรที่ฉันจะต้องมานั่งทน ไม่ใช่อะไรที่ผมจะต้องมานั่งทนอีกต่อไปอ่าประมาณนี้ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ นิ่ง ไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวาอะไรกับเราเลยอะ Strength เก้าดาบ เขาแค่รู้สึกดีรู้สึกชอบ แต่ไม่ถึงกับรู้สึกรักนะไม่มีไพ่ถ้วยไม่มีไพ่ของความรู้สึกรักเข้ามาเลยเก้าดาบเขา เขาอึดอัด เนี่ย เขาอึดอัดเดี๋ยวนะ เขารู้สึกอึดอัดในในหลายครั้งที่คุณอาจจะทวงถามคำตอบหรือในบาง กริยา reaction บางอย่างจากคุณนะคะที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ อืมดังนั้นเขาอาจจะแสดงออกมาด้วยอาการค่อนข้างนิ่งหรือการที่ไม่ได้สนใจหรือใส่ใจเรามากพอ เออ คุณนึกออกไหมเวลาที่ เวลาเอายกตัวอย่างตัวเราเองก็ได้เวลาที่เราชอบใครสักคนเราจะพยายามให้เขารู้ใช่ไหมว่าเราแบบใส่ใจเขานั่นนี่ ซึ่งคนไหนที่เราไม่ได้ชอบอะไรเราก็จะเฉยๆนิ่งๆกับเขาอ่านั่นแหละมันประมาณนั้นสำหรับเขาคนนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา สี่เหรียญค่ะ High Priestess Devil ยังยึดติดยังผูกมัดกับเขายังหลุดออกไม่ได้แล้วคุณรู้สึกสบายใจเวลาที่อยู่กับเขาเวลาที่ได้ใช้เวลากับเขาแฮปปี้มีความสุขมันเป็น feel ของความหลงไหลมากกว่าความรักนะเหมือนเป็นคุณไปตกหลุม รักเขาไปตกหลุมพรางของเขานะคะความหลงความลุ่มหลงต่างๆในสิ่งที่เขามีในสิ่งภายลักษณ์เอ่อเขาเรียกอะไรนะรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆที่มันดึงดูดใจของคุณนะคะมากกว่าเนี่ยสิ่งที่คุณไปยึดติดเนี่ยสิ่งภายนอกที่เขาสร้างขึ้นมาให้ดูดีต่างๆนะคะโอเค จะเป็นยังไงต่อไป สามไม้เท้า สามดาบ อืม คุณจะ อ่า คุณจะมีโอกาสที่คุณจะเดินออกมาละ ก็จะมีคนเข้ามาหาคุณอย่างไว นะคะ แต่จะตกผลึก เอ่อ ความรู้สึกที่มันเศร้าๆอยู่บ้างในช่วงหนึ่งนะคะ เจ็ดดาบ ระวังคนใหม่เข้ามามากกว่าหนึ่งคน จะมีคนที่มีใครอยู่แล้ว มีตัวเลือกอยู่แล้ว เอามาแอบคุยกับคุณ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ถ้าคุณหลุดจากรักสามเศร้าได้แล้วก็อย่าไปเจออีก มันจะเป็นฟีลของหนีเสือปะจระเข้ ดังนั้นเราระวังใจตัวเอง เราเช็คให้ดีก่อนจะดีที่สุดนะคะ ให้ความรัก It's safe for you to love, make the effort honeymoon รักใหม่จะมีคนที่พร้อมที่จะ ทุ่มเทใจให้คุณนะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่คนนี้นะ เป็นคนที่กำลังจะเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้คบกันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ดังนั้นให้คุณ move on เดินหน้านะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ ดีที่สุด โอเคค่ะ คลิปของชาวตุลก็ประมาณนี้ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ